นี่จะเป็นการเล่น Terraria ในโหมด Expert ครั้งแรก จะเป็นอย่างไรถ้าคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้เลย ต้องมาเอาชีวิตรอดในซีรีส์ หนึ่งร้อย วัน เป้าหมายในการจบซีรีส์นี้คือกำจัดบอสมูลอดซึ่งเป็น last boss ในเกมนั่นเอง มาดูกันซิว่าในครั้งนี้จะสามารถทำสำเร็จหรือไม่กับซีรีส์เอาชีวิตรอดโหมด Expert ในเกม Terraria หนึ่งร้อย วัน ถ้าเล่นไม่จบก็จะมีต่อนะ เริ่มต้นวันแรกเราก็มาโผล่กลางป่ากลางเขาพร้อมกับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเขานั้นชื่อว่าเจฟ เจฟเป็นไกด์ของเกม จากนั้นการเอาชีวิตรอดขั้นพื้นฐานคือการตัดต้นไม้เพื่อสร้างบ้านนั่นเอง และศัตรูที่เราพบครั้งแรกนั่นก็คือเจ้าสลามจะบอกว่าเจ้าพวกสลามเนี่ยคือไม่กิ๊กก๊อกนะทุกคน คือตีเราแรงมากๆ แบบเอาเราถึงตายได้เลยอะตัดต้นไม้มาสักพักก็ได้มาสร้างบ้าน craft โต๊ะ craft และ craft torch เพื่อให้แสงสว่างยามค่ำคืน จากนั้นก็ได้ craft โต๊ะ craft เก้าอี้ เพื่อให้ไกด์ได้พักผ่อน ตอนนี้สลามเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย เลยขอจัดการเจ้าพวกนี้ แต่ไม่ทันไรก็ดันมาเสียท่าให้เจ้าพวกสลามนี้ซะได้หลังจากการตายก็ควรจะหาอะไรมาป้องกันสักหน่อย ก็ได้ทำการใส่ของป้องกันคือชุดเซตที่ทำมาจากไม้นั่นเอง วันที่สอง หลังจากผ่านค่ำคืนอันแสนโหดร้ายมา ขอบอกเลยว่า monster เกมนี้อ่ะโคตรน่ากลัว เอาเป็นว่าเรายืนนิ่งๆไม่ได้ทำอะไรจนถึงเช้าเลยก็ว่าได้ จากนั้นก็ได้ทำการออกสำรวจในถ้ำทางด้านขวามือขุดลึกลงมาเรื่อยๆ ก็ได้เจอกับกล่องทองเข้าให้ ซึ่งไอเทมข้างในเนี่ยก็ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นนะ ในระหว่างนั้นเองก็มีเจ้า monster ที่มุดดินมาโจมตีเรา เล่นเอาซะตกใจหมดทำอะไรไม่ถูก จากนั้นก็ได้ทำการกวาดอุปกรณ์ต่างๆในห้องออกไปจนโล่งเลย ขุดลึกลงมาเรื่อยๆ ก็ได้เจอเจ้าหนอนยักษ์แล้วก็ตายวันที่สามก็ได้ออกมาสำรวจด้านขวามือ ก็ได้เจอกับต้นไม้ยักษ์ซึ่งข้างในเนี่ยมีกล่องไม้อยู่ด้วยนะ หลังจากเก็บของข้างในกล่องแล้ว แล้วก็ได้ลงมาสำรวจทางด้านล่างของต้นไม้นี้ เห็นอย่างนี้เนี่ยทุกคนคงขัดใจใช่ไหมว่าเจ้า wood platform เนี่ยสามารถกดลงไปได้เลย แต่ด้วยความที่ไม่รู้เนี่ยจึงขุดมันออกทีละขั้น มองดูแล้วก็เอียงวะดีนะ ลงมาได้สักพักก็เจอกับกล่องไม้ จากนั้นเราก็ได้ทำการสำรวจลึกลงมายาวเลยก็ว่าได้ แล้วก็ได้เจอกับทางรถราง กับมวลมหาเหล่าสลามเรียงรายเต็มไปหมด แล้วจะลงไปยังไงล่ะคราวนี้ จึงได้ทำการสู้กับเจ้าพวกนั้น แต่สุดท้ายคนไม่ใช่ก็ต้องตายอยู่ดี วันที่สี่หลังจากตื่นมาจากความตายก็ได้มาทำการเผาแร่ที่หามาได้ นั่นก็คือ lead bar และ tungsten bar และก็ได้ craft แท่นตีเหล็ก เพื่อมา craft ดาบ copper broadsword เพื่อกลับมาจัดการเจ้าสลามหิมะ และก็ได้ทำการสำรวจด้านขวามือจนเจอกับแร่ทองแดงจำนวนมากเรียกเราให้ไปขุดอยู่ ซึ่งทางด้านขวามือนั้นก็จะเป็น biome หิมะ เดินมาเรื่อยๆ ก็ได้เจอกับหีบสีฟ้า ของข้างในเนี่ยก็มีรองเท้าสเก็ตด้วยล่ะ แล้วก็ได้ทำการขุด amethyst เก็บไว้ แต่ก็ดันมาตกหลุมโดนเจ้าสลามเนี่ย ตีตายซะได้ โอ้ยชีวิตฉัน วันที่ห้า วันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนใหญ่เนี่ยก็ได้มาสำรวจทางด้านรถรางมาเรื่อยๆ ก็ได้เจอกับบ้านร้าง ซึ่งของข้างในเนี่ยก็มีหีบสีฟ้า ของเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยแหละ มาสุดทางก็ได้เจอกับคริสตัลรูปหัวใจ เมื่อเราเจอเจ้าหัวใจดวงนี้แล้วให้เราไปขุดทันทีก็จะได้เป็น life crystal ช่วยให้เราสามารถเพิ่มหลอดเลือดหัวใจมาได้หนึ่งดวงด้วยล่ะ แล้วจึงทำการอัปเกรดพลั่ว อัปเกรดดาบ และอัปเกรดหมวกและเสื้อโดยใช้ copper bar วันที่ หก ถึงวันที่ เจ็ด ในช่วงสองวันนี้ก็ได้มาสำรวจด้านซ้าย ซึ่งก็ได้เจอกับหีบไม้ ซึ่งของข้างในเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สำรวจไปเรื่อยๆ ก็ได้เจอกับ biome ป่า ส่วนใหญ่ในช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงสำรวจและสร้างบ้านเพิ่มเติมซะส่วนใหญ่ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ วันที่ แปด หลังจากสร้างบ้านเสร็จเราก็ได้ทำการขุดลึกลงมาเรื่อยๆ ก็ได้เจอกับหีบอีกแล้ว ซึ่งของข้างในเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยล่ะ นั่นก็คือปืนนั่นเอง สำรวจมาได้สักพักก็ได้เจอกับภูต ด้วยความตกใจเนี่ยนึกว่าเป็นศัตรูก็ได้ทำการแกว่งดาบสู้ซะเลย แต่ที่ไหนได้อะนางเป็นมิตรนี่นา ด้วยความที่ไม่รู้ว่านางจะช่วยอะไรอะก็เลยปล่อยนางไปแล้วจัดการ Undead Miner ก่อน ซึ่งเจ้านี่เนี่ยก็ได้ทำการ drop หมวกสีทองสำหรับผู้เล่นใหม่ถือว่าเป็นหมวกที่ดีมากๆเลย เพราะใส่แล้วเนี่ยมันสว่าง จากนั้นก็ได้กลับบ้านเราใช้ sapphire มา craft เป็น hook วันที่ เก้า จะบอกว่า hook ที่เราใช้อัญมณี craft เนี่ยถูกใจมากๆเลย เพราะมันเนี่ยจะพาเราไต่เกาะไปยังที่ต่างๆที่เราเนี่ยเข้าถึงได้ยาก สำรวจแล้วสำรวจอีก ก็ได้เจอกับหีบสีฟ้าอีกแล้ว แต่ของข้างในเนี่ยถือว่าดีมากๆเลย ซึ่งเจ้าดาบนี้เนี่ยสามารถใช้ตีได้ทั้งใกล้ และปล่อยแสงออกมาตีมอนได้ในระยะไกลอีกด้วย สำรวจมาได้สักพักก็ได้เจอกับ biome corruption และพวกของเราก็ไม่สามารถขุดบล็อก biome นี้ได้เลย จึงทำได้แค่มาเก็บของที่กล่องทอง แล้วก็เก็บ life crystal วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบเอ็ด เราก็เพิ่งได้เรียนรู้ว่า Fallen Star เนี่ยสามารถ craft เป็น mana crystal เพื่อเพิ่มหลอด mana ได้ เอาน่า ถึงจะเริ่มเข้าใจอะไรช้าไปหน่อยอ่ะ แต่มันก็ไม่ใช่อุปสรรคในการเล่นเกมนี้ใช่หรือเปล่าอ่ะ เฮ้อหรือใช่นะ จากนั้นเราก็ได้ทำการขยายบ้านเพิ่มเติม เพื่อรองรับ เอ็น พี ซี ให้เข้ามาอยู่ วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสาม เราก็ได้ทำการเดินทางเพื่อมาสำรวจ biome ป่าโดยเฉพาะ ซึ่ง biome นี้ monster น่ารำคาญเรียกได้ว่ามีเยอะมากเหมือนกัน จากนั้นก็ได้เจอหีบไม้ที่ไม่เหมือนกับหีบไม้ปกติ ซึ่งของข้างในเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ จึงทำการเก็บกวาดห้องนั้นจนเรียบ สำรวจมาได้สักพักก็ได้เจอกับรังผึ้งเข้าให้ ลึกลงมาอีกก็ได้เจอกับหีบที่ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางบล็อกที่ดูหรูหราเชิงลอตาล่อใจยิ่งนัก ข้างในเนี่ยก็จะเป็นปืน แล้วก็แท่นน้ำผึ้ง จากนั้นเนี่ยก็ได้ทำการนั่งรถราง ระหว่างทางเนี่ยเรียกได้ว่าโคตรปัญหาลุมเล้า ไม่รอด สุดท้ายเนี่ยก็ตายเอือ วันที่ สิบสี่ ด้วยความเจ็บล้อไม่จำเนี่ยเราก็ได้มาสำรวจ biome ป่าอีกรอบ ซึ่ง biome นี้เนี่ยของดีมีเยอะอยู่นะ หีบไม้ก็ได้เป็นเบ็ดตกปลา ขุดมาเรื่อยๆ ก็ได้เจอกับ Life Crystal ขุดมาเรื่อยๆอีกก็เจอกับหีบ ซึ่งของในนั้นเนี่ยก็ถือว่าโคตรดีเลย เพราะเราเจอกระจกวาร์ปกลับบ้านได้ด้วยแหละ ขุดแร่มาสักพักด้านมาพลาดท่าโดนลาวาตายซะนี่ เก็บของสักพักก็ด้านมีข้อความชวนขนลุกนี้ขึ้นมา คุณรู้สึกว่าได้มีปีศาจเนี่ยจ้องมองคุณอยู่ ด้วยความที่เราเนี่ยไม่ได้ใส่ใจอะไรขนาดนั้นนะ ก็เก็บของอย่างสบายอกสบายใจ ในระหว่างนั้นเองก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น นี่มันหลอดเลือดอะไรวะเนี่ย จากนั้นล่ะค่ะท่านผู้ชม วิ่งแทบไม่ทัน และแทบจะไม่ได้เตรียมตัวสู้กับเจ้าบอสลูกตาอะไรนี่เลย สู้ไปสู้มาจนเลือดของเจ้านี่เนี่ยเหลือครึ่งหลอด แล้วก็เกิดอาการคลั่ง แปลงร่างไล่งับเรา แล้วก็เอื้อตายตามระเบียบ วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด หลังจากไปเรียนรู้วิธีการสู้บอสจาก YouTube จากวิกิแล้วนั้น จึงได้ทำการสร้างลาน boss fight ก่อนครั้งแรกเลย ใช้เวลาสร้างทั้งหมดเนี่ย สามวันสามคืนด้วยกัน สร้างใหญ่ๆเข้าไว้ก่อนละเนาะ วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สิบเก้า ก็ได้มาสำรวจ biome ป่าด้านล่างต่อ เจอหีบอีกแล้ว ยืนตีมอนแบบไม่โดนมอนสักพัก ก็เจอกับเจ้าบ้านที่ไหนไม่รู้วับเข้าด้านหลัง โอ๊ย ตกใจหมด ไอ้เจ้านี่เนี่ยมันชื่อว่าทิม ด้วยความกลัวและตกใจ เพราะเลือดไอ้เจ้าทิมอ่ะมันโคตรเยอะเลย จึงตัดสินใจว่าจะกลับบ้าน แต่ด้วยความกล้าที่ไหนไม่รู้ จึงเอาดาบเนี่ยสอยหน้าเจ้าทิม จนร่างเนี่ยร่วงลาวาตาย บาย จากนั้นก็ได้มาบุกรังแมงมุมเจ้าพวกนี้เนี่ยยัวเยียเต็มไปหมดเลยสำหรับใครเนี่ยที่ไม่ชอบนะบอกเลยว่าโคตรน่าขนลุก บุกเข้ามาลึกพอสมควร ก็ได้เจอกับ เอ็น พี ซี ที่โดนจับมัดอยู่ในนี้ ซึ่ง เอ็น พี ซี คนนี้เขาคือ Hair Stylist เราสามารถเปลี่ยนทรงผมและสีสวยๆได้กับ เอ็น พี ซี คนนี้เลย แล้วก็ถูกแมงมุมตีตาย เออพอฟื้นจากความตายก็เอาเลยนะ รอไม่นานเนี่ยบอสลูกตาก็ได้โผล่เข้ามา บอกเลยเนี่ยครั้งนี้มีลาน boss fight แล้วนะเว้ย พร้อมสู้เต็มที่ แน่จริงเนี่ยเอ็งก็เข้ามา สู้ไปสักพักจนบอสเนี่ยเกือบตาย สุดท้ายเนี่ยก็ดันมาตายก่อนซะเองแง่วันที่ ยี่สิบ หลังจากการตายกับการสู้บอสลูกตาแล้วก็เจอสงครามกอบบินบุกบ้าน บอกเลยนะว่าตอนนี้เหนื่อยที่จะสู้มากๆ เล่นเอาซะไม่ได้พักเลย แล้วด้วยความที่ยังไม่เคยเจออีเวนต์นี้มาก่อน ก็ได้ทำการสู้เรื่อยๆ ตายแล้วตายอีก สู้จน เอ็น พี ซี เนี่ยตายยกบ้าน เมื่อไหร่จะผ่านไออีเวนต์บ้านนี้ไปสักที หลังจากการตายหลายครั้งมากๆ จนหลุมศพเนี่ยตั้งตระหง่านเรียงรายอย่างไม่ขาดสาย จนตอนนี้เนี่ยกลายเป็น biome สุสานไปแล้ว สู้จนตัวตายสุดท้ายก็เสร็จสักที เมื่ออีเวนต์นี้จบก็ได้ทำการเคลียร์เอาหลุมศพออก วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง เนื่องจากมี เอ็น พี ซี เก่าตายไป เอ็น พี ซี ใหม่จึงย้ายเข้ามา ไม่รอช้าจึงได้ทำการขยายบ้านเพื่อรองรับ เอ็น พี ซี ให้เพิ่มมากขึ้น แล้ว เอ็น พี ซี ใหม่ก็ย้ายเข้ามาเรื่อยๆ แล้วในวันนี้บอสลูกตาก็ได้จองเวรจองกรรมไม่เลิก หลังการจัดบ้านใหม่ จึงได้ทำการเตรียมความพร้อม รอไม่นาน บอสก็มาเสิร์ฟความน่ากลัวถึงที่ ครั้งนี้จึงทำการเปลี่ยนอาวุธเป็นปืนเข้าสู้ ผลแพ้ชนะเป็นอย่างไร ก็มาดูกันได้เลย และแล้วในที่สุดก็ได้เอาชนะเจ้าบอสตานี้ได้สักที ซึ่งของดีที่ได้มานั้นก็คือ Shield of Cthulhu หรือโล่แห่งคทูลู ซึ่งเป็นของที่ดีมากเลยนะ มันสามารถทำให้เราเนี่ย dash ได้นั่นเอง คือให้เราเนี่ยกดไปยังทิศทางที่เราต้องการ กดสองครั้งนะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับตอนแรกในซีรีส์เอาชีวิตรอดในเกม Terraria 100 วัน ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมี trick อะไรเด็ดๆ trick อะไรเจ๋งๆ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ บ๊ายบาย